โอเคสวัสดีวัยรุ่นไทยสายปั่นทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Lucky Ace ครับน้องหรือเอทโชคดีครับน้องในค่ายยูฟ่าเพสตานะก็ทุนนี้ผมมาที่ 5,000 นะทุกคนนะเกมมาทุน 5,000 ทุกคนนะจัดเกมใหม่เกมนี้สักหน่อยครับน้องก็ เป็นเกมใหม่ล่าสุดเนาะในค่ายยูฟ่าเพสตาทุกคนนะก็ลองจัดดูสักหน่อยครับทุกคนนะมันสามารถซื้อฟรีเกมได้ทุกคนนะแต่ว่าซื้อ bet สูงสุดที่ bet 15ทุกคนนะเพราะฉะนั้นไม่ซื้อครับมันซื้อถูกไปครับทุกคนไม่ชอบ <laughs> ไม่เหมาะกับฐานะเราครับทุกคนนะจัดไป bet 75คน30รอบเทอร์โบไปครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe รับชมเพื่อความสนุกแล้วกันครับน้องไม่แนะนำมาเล่นตามนะก็ถ้าใครอยากเล่นก็ไปหาเล่นเองนะทุกคนนะมาครับมา scatter ใช้4ตัวทุกคนนะเข้า free game นะแล้วก็นี่ครับกำลังจะบอกว่าที่เด็ดของเกมเนี้ยลุ้นให้หมูโจ๊กเกอร์นี่มาครับทุกคนนะ มันจะมาเสก respin ให้เราอย่างนี้เนาะหรือไม่ก็ล้างหน้ากระดานเนาะเขาเรียกเนาะใช่ครับเนาะแล้วก็อาจจะมีโอกาสเสก scatter หรือโบนัสเนี่ยให้เราด้วยนะทุกคนเนาะประมาณนะครับทุกคนนะที่เด็ดของเกมนี้ครับทุกคนนะก็เกมนี้คูณสูงสุดอยู่ที่คูณพันครับทุกคนนะแต่ว่าต้องอยู่ใน free game นะคูณพันนะข้างนอกก็คือคูณสุดคูณ500ทุกคนนะมันมีจริงนะครับเนาะคูณนะครับเนาะแต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วครับเนาะเพราะว่าเต็มที่ก็ combo แค่คูณ5ก็จบครับทุกคน <laughs> จริง ก็ อารมณ์เดียวกับมาจองเว3มันทุกคนถ้าใครเคยเล่นมาจองเว3อะครับเนาะมาจองเว3ในค่ายนี้แหละครับ เหมือนกันได้เลยครับเนาะต่างแค่รูปร่างหน้าตาเฉยทุกคนนะแต่ส่วนตัวผมนะผมบอกเลยว่าถ้าเทียบกันปอนต่อปอนนะ ไปมาจองเว3เหรอครับจริง <laughs> มาจองเว3ว่าจะยากนะอันนี้ยากกว่าทุกคน
Seven times.
โอ้ดูเดี๋ยวครับทุกคน ก็เป็นเกมใน combo ทุกคนนะก็ต้องลุ้น combo ต่อเนื่องครับแล้วก็ลุ้นเป็นสัญลักษณ์สีทองนี่มานะลุ้นให้เป็นตัว K กับตัวเอมาครับตัว S อะตัวเออะเอใช่ป่ะเขาเรียกเอใช่ป่ะนั่นแหละครับเนาะ S นั่นแหละจะอะไรก็ได้นั่นแหละครับเนาะเอโพดำอะทุกคนนั่นแหละอันนั้นจะเป็นตะแพงเนาะ หรือไม่ก็เวลา combo ให้มันติดสีทองมาด้วยเยอะๆครับทุกคนดีที่สุดเนาะเพราะว่าไอ้พวกสีทองเนี่ยมันก็จะสุ่มไอ้นี่มาให้เราเนาะ สุ่มรางวัลน่ะ สุ่มเขาเรียกว่าสุ่มรางวัลการ combo ให้เราเนาะนั่นแหละครับนี่อย่างเงี้ยเห็นไหมครับบางทีอาจจะบอกเอ๊ะทำไม3ตัว4ตัวมันสุ่มแพงอย่างก็นั่นแหละครับน้องมันจ่ายแพงอย่างก็คือมันสุ่มรางวัลมาให้เราแหละครับเนาะแค่นั้นแหละ ใช่ครับ เอ้ย มันมาทุกคนนี่ไงครับทุกคนบอกแล้วหมวกเสก scatter มาครับเป็น150ทุกคนตั้งเป้าไว้ก่อนนะกำไร 5,000 นะทุกคนนะเห็นไหมครับคูณสูงสุดอยู่ที่คูณพันทุกคนนะ ทุน 5,000 กำไร 5,000 ครับทุกคนนะ จะได้หรือเปล่า เฮ้ยจะเป็นมาจองเว3นี่ มีนะเว้ย100 เท่านะเว้ยนี่เราเป็นเกมใหม่นะเกมใหม่เราต้องสร้างความประทับใจกับผู้เล่น เราต้องแตกให้ผู้เล่นดิเขาจะได้กลับมาเล่นไม่ใช่พอมาเกมใหม่ปุ๊บดูดเลยไม่ใช่ นี่ไหมครับทุกคนเนี่ยแค่5ตัวแต่600นะก็คือว่ามันสุ่มแพงไงเป็นสีทองด้วยนะ เฮ้ย รอบหมุนเพิ่มเหรอ ต้องใช้4ตัวทุกคนนะแต่ว่าได้แค่5รอบนะไม่ได้เข้า free game ซ้อนโอ้โหดูดิแม่งไม่มาทุกคน เพิ่งจ่ายแค่รอบเดียวนะครับเนาะ10รอบผมจ่ายไปรอบเดียวครับทุกคนตอนนี้ก็รอบหมุนจะหมดแล้วครับเนาะ เห็นไหมครับ โอ้โหแม่งแย่ อะไรวะเนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ก็มาทำอะไรในฟรีเกมวะเนี่ย มันเพิ่งจ่ายผมเท่าไหร่รอบเดียวใช่ไหมครับเนี่ย3,800ใช่ไหม โอ้โห เลิกแม่งเลยได้ไหมทุกคน กำไร 3,000 แล้วครับเนาะ ก็เกิน 50% ของทุนอะตั้งเป้าไว้ก่อนครับทุกคนนะคือกำไรเท่าตัวของทุนที่เอาเข้ามาแล้วก็กำไร 50% ทุกคนนะถ้าไม่ได้นะถ้าหน้าเกมมันแบบว่าจ่ายยากแตกยากแล้วถ้ามีกำไรนะก็คือเอาไว้ก่อนทุกคนนะอย่างน้อยเราก็มีกำไรครับเราไม่เสียทุกคนนะแค่นั้นแหละครับเนาะเราอย่าไปแบบว่าต้องเอาเท่านี้เท่านี้นะเชื่อผม แต่ก่อนเล่นเราตั้งเป้าไว้ก่อนครับทุกคนนะแค่นั้นแหละ โอ้โหบวกลงแน่นอนนั่นเห็นไหมครับทุกคนโอ้ยทำไมผมซื้อหวยไม่ถูกยิงวะ เอา scatter มาแก้ตัว ไม่มี ace เลยครับทุกคนมีแต่ขี่เอ้ยแต่สวย1,900เว้ยกำไรแล้วครับทุกคนเฮ้ย 2,100สวยว่าดอกเนี้ยผมเลิกเลยดีกว่ามั้งครับทุกคนนะเพราะว่าผมมีกำไรแล้วอะ รูปแบบเกมก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> โอเค เฮ้ยบวกมาเอา scatter มาหน่อยได้ป่ะ ขอร้องละหมับเขาให้ไม่มาทุกคน พอดีกว่าทุกคนนะโอเคผมพอดีกว่านะผมได้ตามเป้าแล้วครับผมไม่ไปต่อนะก็ ประมาณนี้กันเนาะสำหรับเกม Lucky Ace ครับเนาะหรือเอทโชคดีครับเนาะในค่ายยูฟ่าเพสตาทุกคนนะก็ เกมใหม่เนาะเกมใหม่ในค่ายยูฟ่าเพสตาทุกคนนะก็ทุน5,000ทุกคนนะกำไรมา 6,000เนาะก็ถือว่ากำไรทุกคนนะแตกไม่ถึง100เท่าก็ไม่เป็นไรครับเราเน้นกำไรนะทุกคนนะโอเคมาก็ แยกย้ายดีกว่าครับวัยรุ่นขอบคุณทุกคนที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าก็สวัสดีครับ